หลุดชัวร์กวางไว้นี่เลยกว่าหลุดชัวร์กว่าหลุดชัวร์เย้
ลำนานจังวะ
พี่ไม้ เออลำโคตรนานอ่ะเย้ดิ้นหลุดชัวร์กูบอกก่อนโดดไม่โดนไม่โดนไม่โดนสวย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 
โอ้ยมันจะนี้มันเห็นคุณ
ว้ายเฮียเกิดกูตายแล้วเฮีย
ตีระวัง
เฮ้ยลำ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 อุ้ยเก้าอี้ไหนอะลำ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 ลากลาก ลาก กลัวจัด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 ว้ายไอ้เหี้ยโอ้กูตกใจหมดกูตกไปดิเฮ้ยลำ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 กลัวจัดเอายัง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 ลำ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  ดึงสวยสวยหน้าเก้าอี้พอดีเย้พี่สาวมาเล่นแมนนี่มาเอาพี่สาว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคอ๋อได้ได้ ไปจะรู้ได้ไงล่ะมึงจะรู้ได้ไหมล่ะเย้จิวจิวครับจิวครับจิวครับตีไม้อู้ไม่โดนนะไม่โดนนะกูบอก กูโดนหนึ่งครับตัวตีตีก็ไม่โดนนี่เฮียตีใครเอาเฮียตีถูกคนเฮีย จะโดนเพื่อนเฮีย เจี๊ยบไม่ยอมใส่ดักว้าวแจ๊บสวยสวยกูนี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ เออจองให้คุณฟรีอยู่แล้วตอนแรกอ่ะอ้าวเฮียเหมือนมึงอยากมันล้มใกล้ๆกูอ่ะมา มันล้มใกล้ๆกูใช่ไหมเนี่ย มาเสิร์ฟกูเลยอ่ะเอาบิงเพื่อ บิงเพื่อไอ้เหี้ย อะไรพี่ทำไรพี่พี่ทำไรพี่พี่ผมงงพี่พี่ผมงงเฮ้ย ว้าว
ไปนานจัง
โห ทำงานได้ด้วยเหรอ ว้าว
ก็กลับไปอุ้ม
กลับไปอุ้มกูไม่กลัวมันล็อก ไม่กลัวมันล็อก
มันทำอะไรของมันวะ
มันกลัวกูมันกลัวกู เฮ้ยลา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 ลำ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 ดึงสวยคุ้มจัดคุ้มจัดกว่าหลุดชัวร์รอบนี้กว่าหลุดชัวร์กวางไว้นี่เลยกว่าหลุดชัวร์กว่าหลุดชัวร์เย้ พี่ไม้ เออลำโคตรนานอ่ะเย้ดิ้นหลุดชัวร์กูบอกก่อนโดดไม่โดนไม่โดนไม่โดนสวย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 เย้ หลุดชัวร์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 เย้ไม่กล้าดิไม่กล้าอุ้มมาดิเย้แค่นี้ก็ไม่กล้าเย้เขากล้ากันหมดประเทศอ่ะเฮียหลอกก็ไม่โดดค่ะ ใช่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 เฮ้ยเฮียมันจะบิงโอ้เฮียโอ้เฮียมันจะบิงใส่กูโอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่กูรู้มือบิงพี่พี่ใจเย็นพี่พี่
ขนาดนั้น
พี่บอกว่าคิดว่ามันน่าจะหลุดไงกูโดดเลยใช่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 กูรอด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 
ไม่ใช่อัน
เออมันเอากูสุดมันเอากูสุดมันแกกูจัดมันแกกูจัดมันแกกูจัดกูลำโคตรคุ้มกูบอกก่อนเลยกูลำโคตรคุ้มอ่ะ พี่ไม้
เกิน
เออแบบอยู่หน้าเก้าอี้อ่ะกูบอกก่อนเลยกูบอกก่อนเลยกูบอกก่อนเลยมาดิพี่มาดิพี่ขอโชว์ยาวๆนะครับขอโชว์ยาวนะครับ โชว์นี้กูจะไม่พับไม้นะครับเพราะป้าจะ เด็ เออ โอ้ยเพราะป้าเพราะว่าป้ามันดึงไม้ได้ครับใช่โดดเอ็น
ไป นี่
พี่สาวอยู่ไหนล่ะ Where are you bro
อยู่กลางแมป
อย่าลืมตั้งไอวอลนะคะ
ไม่ใช่เกมเนาะ
2ด้วยนะ EU
ไม่ใช่เกมนี้น้องมันลงเกมแล้วน้องนี่ นั่นไอ้นั่น Free Fire ครับนั่น
อะไร
Free Fire ครับ
จองแปดหน่อย
ขอยาวครับ เฮ้ยจอง8หน่อยได้ครับ82ครับ8หน่อยไม่มีนะครับบอกก่อนเลย8หน่อยไม่มีจริงนะครับมีแต่ 82นะครับ
เอาแต่อีโมจิสองอ่ะ
82นะครับอ๋อ8แล้วก็ยิงมือ2โอเคเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อ่ะ อีโมจิแบบอีโมจิเออ
เฮ้ย ว้ายมาดิกูโชว์บิงมาดิยัง ดูกูโชว์บนบ้านเล็กกูโชว์บนบ้านเล็กกูโชว์บนบ้านเล็กก่อน
เครื่องไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียด้านจัด เฮีย
เป็นอะไรอ่ะ
เอา
เขาเป็นหรือเปล่า
เขาปิงเหรอกูรู้ว่าด้านไอ้เฮียเอาเฮีย เอา สวยพี่นะ
เขาปิ้งจริงด้วย
เดี๋ยวกูดูแลแพทให้เดี๋ยวกูดูแลแพทให้ถ้าปิงเดี๋ยวกูพาออกเดี๋ยวกูพาออกก่อน
เอาไปเอา
กูพาออกก่อนกูพาออกก่อนกูพาแพทออกมึงปิงใช่ไหมแพทรอกูแป๊บรอกูแป๊บเดี๋ยวกูพาอุ้มเดินเลย
ทำไมให้ทำไม
โอเค ที่ไหมยัง ลองมันยึกโอ้สวยพี่สาวโอ้โหแพทมึงปิงใช่ไหมเดี๋ยวกูพา
ไป
เดินนะ
แต่
แพทเดี๋ยวกูพาเดินแพทถ้ามึงหมดปิงมึงบอกกูนะแพทมึงหมดปิงมึงกดออกแล้วน้องมึงกดออกได้เลยน้อง อย่าเนียนนะเออโอเคหมดปิงแล้วโอเคสวย
โอ้เขาหาซื้อเกิด
สวยสวย เมื่อคนปิงอิวจัดการยังไง นี่แหละไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ย
บิงติดไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋อบิงได้อยู่น้องแพทมีฮิวพี่ทีน้อง
เอา
น้องแพทมีฮิวพี่ทีน้องสวยน้องน้องน้องกูอยู่นี่น้อง
ไม่ไม่เกี่ยว
เอ
โอ้ยชิบหายมันหลอกนะ
อ เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูดูแลพี่สาวก่อนแพทเดี๋ยวขอดูแลพี่สาวก่อน
โอ้ยมันจะนี้มันเห็นคุณ
ว้ายเหี้ยเกิดกูตายแล้วเหี้ย
เยียนตีระวัง
เฮ้ยลำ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 อุ้ยเก้าอี้ไหนอะลำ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 ลาก
นี่
ลาก ลาก กลัวจัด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 ว้ายไอ้เหี้ยโอ้กูตกใจหมดกูตกใจหมด
มันก็ ระวัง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 
กูตกใจหมดกูตกใจหมดกูตกใจหมดบิงไปแล้วใช่ไหมบิงไปแล้วใช่ไหมโอเคชิลชิลเหลือเครื่องเดียวเย้ชิลเกมนี้ชิลเกมนี้มันจะได้ลง YouTube พี่ก็บอกก่อนเลยกูบอกก่อนเลยที่ไหม เฮ้ยอุ้ยโดน
EU ขอบคุณครับพี่แยมเสียงหวานหวานหน่อย
ครับผม ว่าไงครับ เฮ้ยพี่สาวสุดหล่อโอ้
เป็นคน นี่มาโดเนทอยู่วัน
โอ้
อะไร
นี้นะ
ขอบคุณครับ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 ต้องเตรียมมาวันเลยครับเฮ้ยยอมแพ้ไหมนะมึงยอมแพ้ไหมนะมึงอะไรน่ะมึงอะไรโอ้มันเหยียบมันเหยียบ
มันจะเหยียบเครื่อง มันเหยียบมันเหยียบเหยียบ
โอ้คุณครับคุณโดเดชนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะตอนนี้กำลังมันครับพี่สาวกูหล่อจัดตัดชุดแต่งงานเลยครับตอนนี้พี่สาวหล่อจัดตัดชุดแต่งงานครับ เฮ้ยเครื่อง99ไม่ใช่เหรอ
ห้องนะ
เครื่อง99ไม่ใช่เหรอ
ตัวก่อน
ก้าวอุ้มมันนะพี่สาวโอ้ยหล่อจัด
ไม่เหรอวะ
โอ้ยหล่อจัดโอ้ยหล่อจัดอุ้ยเฮีย
โอ้ยอย่าจุดนะอย่าจุดนะมันไม่จุด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแพ้ไปเสียไปเสีย พี่เสีย จุ้ง
เขา
โอเค
โดนบันทึกเครื่องมัน
เอเซีย
บันทึกเครื่อง
เอเซียมีจุดอ๋อใช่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 
เขาลงล็อกเครื่อง ยังมันอันนี้
ใช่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 
เดี๋ยวฉัน
อาตีไหม
บอกคุณอย่าล้มนะ
โอเคได้มาดิไม่วิ่งมั้ยเนี่ยเฮีย ชิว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 อีได้อีกนานได้อีกนานได้อีกนานพี่สาวรอลุกเลย
เครื่องมันทำไมเครื่องมันเหลือ 80%นะ
โอเคโอเค อ๋อไม่รู้อ่ะปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อนมึงปั่นไฟก่อนเพื่อนปั่นไฟก่อนเพื่อน
โดนดูดโดนดูดเครื่อง
กดตั้งใจต่อให้กูหน่อยเผื่อมันไม่ต่างมันปั่นให้กูโอเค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 พี่สาวลุกแล้วพี่สาวมันนุ่มพี่สาวมันนุ่มไปยังอ่ะจุดไม่มียังไม่นุ่มพี่สาวยังไม่นุ่มพี่สาวยังไม่นุ่มโอเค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  พี่สาวมันเหยียบกับมึง โอเคโอเคโอเค พี่สาวลุกแล้วสวยพี่สาวเย้ สวยชั้นสามสวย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 ไปเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันหมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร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 กูดูแลแพทริเซียอยู่กูดูแลแพทริเซียอยู่
เอาแพ้ มาเอาแพ้เอาไปเปิดประตู
เฮ้ยมันเอากูเฮีย ทันไหมทันสวย
ทุกคน เปิดประตูอยู่
ทันทันทันเมื่อกี้เกือบไม่ทันแล้วเฮียมันจัดเกมนี้มันจัดกูบอกเลยเกมนี้นี่แหละเกมนี้นี่แหละที่กูจะไปลง YouTube เว็บแดงเนี่ยโอเคโอเคโอเคเพื่อน
ประตูหมด หมดทุกอย่าง
โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีตายยากไหมเพื่อน เพื่อนแพทริเซียมึงเอาให้รอดเพื่อนแพทริเซียมึงเอาให้รอดกูรอดอยู่แล้วกูมีตายยากกูมีฮุกกูมีทุกอย่างเลยเพื่อน เชี่ยแพทริเซียออกไปก่อนแพทริเซียออกไปก่อนเลยแพทริเซียออกไปก่อนแพทริเซียออกไปก่อน
ไม่ มันเปิดประตูยังไม่เปิดเลย
โอเคโอเคโอเคเอาประตูไม่เปิดเหรอโอเคโอเคเอาประตูไม่เปิดก่อนเอาประตูไม่เปิดก่อนมาล้างทองมาล้างทองมาล้างทอง
ลอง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมีเหลี่ยมกูมีเหลี่ยมกูมีเหลี่ยมอยู่กูมีเหลี่ยมอยู่กูมีเหลี่ยมอยู่ เหลี่ยมนี้ได้ปะวะน่าจะได้นะเฮ้ยไม่ได้ปะเว้ยคูเปอร์ขอเหลี่ยมหน่อยคูเปอร์คูเปอร์กูต้องการเหลี่ยมมึงโอ้โหมีเหลี่ยมไหนบ้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยได้เหลี่ยมนี้ได้เหลี่ยมนี้ได้เหลี่ยมได้เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่สาวกูล้มพี่สาวเข้าเลยโอเคโอเคโอเค
ดึงอยู่ดึงอยู่
โอเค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 ไปดูคานออกดูคานออกไม่เป็นไรกูคานออกกูคานออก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 
ไม่มีอะไรช่วยคุณแล้ว
โอเคยื้อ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  โอเค โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรกูคานกูกำลังคานกูกำลังคานกูกำลังคาน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ยเราจะ
โอเคยื้อไว้สวยสวยสวยยื้อยื้อดี
รอดมาแล้วอ่ะ
ยื้อยื้อเก่งมากยื้อเก่งมากยื้อยื้อเก่งมากยื้อเก่งมากก็ตายกับเต่าอ้า โอ้ย เย้ย
มีแค่คุณก็ได้ออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวนักข่าวมีไทยนักข่าวมีไทยกูจำได้ใช่ไหม นักข่าวไม่ได้ช่วยใครเลยนี่ใช่ไหม
เขานั่ง
นักข่าวไม่ช่วยใครเลยใช่ใช่ใช่ นักข่าวออกมาเร็วกูคานออกแล้วนักข่าวนักข่าวทำได้ไหมเฮ้ย ว้ายนักข่าวกู
ตาย
ไม่นะแต่กูรอด GG EU การแจ็คใครไม่ใช่ครับน้อง เอามันไม่เฝ้าเลยว่ะ
พี่คำไปหาพี่แล้วค่ะ
มันไม่เฝ้าเลยว่ะ ไม่เฝ้าเลยว่ะ เอาเฮียมันตีบาเพื่อกูช่วยฟรีแล้วงั้นเอา
ค่ะเฮีย
เดี๋ยวเพื่อกูช่วยฟรีแล้วงั้นเอา เดี๋ยวเพื่อกูช่วยฟรีแล้วงั้น
กูรู้แล้วค่ะเฮีย
วาย วาย วาย
เฮียกดเยอะจังเพื่อนจะเฟดแล้วค่ะเฮีย
วาย วาย ช่วยเลยไอ้เหี้ยสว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 ยเสียวจัดเสียวจัดเสียวจัดตะกี้กูเสียวจัดเลยตะกี้กูเสียวจัดเลย เอ้ยเอ้ยหัวใจเต้นแรงตึกตักตึกตักตึกตักอ่ะเหี้ยเอาบิงเพื่อบิงก็ติด เอาเหี้ยใครเอาเอามีคนซับอยู่เหรออ๋อกูเองโอเคโอเค
อืม กำลังจะเชียร์
โอเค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 กูรำแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดึงกูรู้มันอยู่แถวนี้เก้าอี้อยู่แถวนี้กูรู้หมดแหละไม่ใช่กูไม่รู้เฮียกูรู้หมดแหละเฮีย ทะลุมาดิหมอกอะทะลุมาดิโอ้โหแม่งทำไมท่าตีเป็นงั้นวะ วายตีก็ไม่โดนนี่เฮียมาดิมาดิเฮ้ยลำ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 เอากูจะเอายัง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 ลำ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 
เข้าไป
ดึงสวยสวยหน้าเก้าอี้พอดีเย้พี่สาวมาเล่นแมนนี่มาเอาพี่สาว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะไปปั่นไฟ
โอเคโอเคอ๋อได้ได้ วายทะลุได้ไงล่ะมึงทะลุได้ไหมล่ะเย้ชิวชิวครับชิวครับชิวครับตีไม้อู้ไม่โดนนะไม่โดนนะกูบอกก่อนเลยไม่โดนนะเฮีย
หมอกโคตรเร็วเลย
72 โอ้โหเฮีย89%หรอเพื่อน อยากลุกเองไหมเพื่อน มึงอยากลุกเองไหมเพื่อนอ้าวอุ้มกูไอ้เหี้ย เหี้ยอุ้มกูเฉยเหี้ยระวังเพื่อนลุกเองนะกูบอกก่อนเลยระวังเพื่อนลุกเองนะอ้าวลุกเองแล้วเย้
เอาลุกทำไมอะกำลังจะมาช่วย
เอาพี่สาวกำลังเดินมาไม่ดูวะ ใส่มึงเลยมั้งล่ะ กูโดนหนึ่งครับตัวตีตีก็ไม่โดนนี่เฮียตีใครเอาเฮียตีถูกคนเฮีย จะโดนเพื่อนเฮีย เจี๊ยบไม่ยอมใส่ดักว้าจับสวยสวยกูนี่มันโหดจริงๆเลยว่ะกูนี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ
ดีนะรี skill ให้
เออสวยสวยพี่สาวสวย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 เย้พี่สาว MVP จัดป้องโอ้โหขนาด stun แบบล่องหนนะมึงเคยเห็นปะ stun ยังไงให้แบบล่องหนนะมึงเคยเห็นหรือเปล่าเฮ้ยสวยจัดเฮียสวยจัดอ่ะเฮียบอกเลยมีกดยอมอ่ะตอนนี้มีกดยอมกูบอกเลยเดี๋ยวเราวนตรงนี้ก่อนเราวนตรงเฮ้ยไม่ได้ปะ
หมอกมันมาแล้วหมอก
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อยไหม บล็อกหน่อยไหมเราจะวิ่งยาวกันวิ่งยาวกันโอเคโอเค
ลองมันบ้น
ไม่เป็นไรเราอยู่หลังพี่สาวไปนี่บอกแล้วสุดเราได้สุดเราได้ผลไหมสายสายสายพี่สาวเคลียร์ต่อได้ไหมเนี่ย19แล้ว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 
รอ10 วิรอ 10 วิ
โอเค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 ชิวชิวชิว
ถ้าโดนตีแล้วมันจะหลุด
อาซูรีโซลีซีหลอกอ่ะเดี๋ยวกูหลอกเฮียเฮ้ยไม่ไหวกับ EU เอาเฮียติดไอ้สัตว์อ่ะยังได้อยู่ไอ้เฮียไม่ไหวกับเอาเฮียเกิดใหม่ได้ไม่เป็นไรน้องมึงคานเข้ามามึงคานเข้ามาดีน้องคานเข้ามาดีน้องมึงคานเข้าไปหน่อย โง่ยเอาได้เอาชนะได้อยู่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 พี่สาวมาเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวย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 เฮ้ยเมื่อกี้แจ็คมันเดินหน้ามาแล้วก็เดินถอยหลังนะมันก็เลยเดินเข้าไม้พอดีเฮีย
ว่าฉันรับไม่ทันอ่ะ
เออสวยสวยสวยพี่สาวระวังพี่สาวระวังโอเคโอเคเย้โคตรโหดอะเกมนี้กูโคตรโหดอะกูบล็อกเลยนะ
ติดอยู่ในว้าย
กูบล็อกเลยนะว่ากูโหดจริงเอ้ายอมแพ้เลยเย้ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่มากๆนะครับตอนนี้สิทธิ์มือขวายูยังไม่มีนะครับแล้วก็ขอบคุณสิทธิ์เลี้ยงที่ฉีดคอนะครับขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้คอผมกำลังไปได้ดีนะขอบคุณมากนะครับและทุกคนจุ๊บ